Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน นี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรกุนดูดวงช่วง 14 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม 67 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่นและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวกุนนั้น ชาวหมูชอบทำอะไรแล้วแต่เป็นสิ่งที่มันท้าทายไม่น่าเบื่อ ไม่จำเจนะครับ ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการเดินทางอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีเป้าหมายเสมอนะครับ และเป้าหมายของคุณ คุณจะทำมันอย่างสุดกำลังก็ว่าได้ ในแบบที่คุณไม่รู้เลยว่าจุดสิ้นสุด อยู่ตรงไหนนะครับ แต่คุณก็จะทำ มันด้วยความรู้สึกเบื่อนั่นเอง มาดูในมุมจิตใจกันต่อนะครับ จิตใจของชาวหมูนั้น มีจิตใจที่รักคุณธรรม รักในความดีงาม และในความถูกต้องนะครับ รวมถึงคุณมักจะเชื่อมั่นและศรัทธา ในความดีวัฒนธรรมอันงดงามนะครับ รวมถึงศรัทธาในศาสนา ที่คุณ รู้สึกว่ามันสัมผัสได้ ปฏิบัติจริงแล้วมันรู้สึกดีนั่นเอง ในมุมการเงินนะครับ ชาวหมูนั้นมักจะหาเงิน โดยมีหุ้นส่วนทางการค้า หรือหุ้นส่วนที่เป็นคู่ชีวิต หรืออาจจะเป็นธุรกิจแนวแบบกงสีนะครับ รายได้ของคุณส่วนใหญ่มักจะมาจากการเก็บค่าคุ้มครอง เก็บค่าเช่า เก็บค่าเดินทาง เก็บค่าทัวร์ เก็บค่าท่องเที่ยว ซึ่งคุณก็ทำมันได้ดีทีเดียวนะครับ คุณรู้สึกว่าการหาเงินแบบนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องจุกจิกจู้จี้หน่อย ใส่ใจในรายละเอียดปลีกย่อยหน่อยนะครับ ไม่ให้เงินหายหรือทำให้รู้สึกว่าการเก็บเงินเก็บทอง หรือว่าเรื่องของการรวบรวมค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ให้มันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในระบบอยู่ในระเบียบนะครับ จัดบัญชีการเงินให้มันถูกต้อง แล้วระบบมันก็จะทำให้เงินของคุณเป็นระบบระเบียบนะครับและงานของคุณเดินหน้าได้ดีนั่นเอง ซึ่งการหาเงินของคุณนั้นนะครับ มักจะเป็นแบบเป็นจ็อบๆนะครับ หรือดีลงานการเป็นระยะยาวๆนั่นเองนะครับ แม้ว่ารายได้ทางการเงินของคุณนั้นจะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนนะครับ บางช่วงก็เยอะบางช่วงก็น้อยนะครับ แต่ภาพรวมก็ถือว่าการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่มีความมั่นคงสูงทีเดียว อีกทั้งนะครับ ชาวกุนมักจะมีรายได้จากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ทั้งรายได้จากราชรายได้จากหลวงนะครับ หรือรายได้ด้วยความชอบส่วนตัวหรืองานอดิเรกเนี่ยก็สามารถหาเงินให้คุณให้กับชาวหมูได้เป็นอย่างดีอีกด้วย รวมถึงรายได้ของชาวกุนนั้นครับ มักจะเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติหรือต่างด้าวเป็นส่วนใหญ่ แล้วการเงินในความคาดหวังของชาวหมูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือชาวหมูปรารถนาที่จะ มีการเงินที่ถูกต้องไม่ถูกบิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะครับด้วยการเงินของชาวหมูนั้นนะครับมักจะเกี่ยวพันกับความละเอียดในเรื่องของตัวเลขทางการเงินนะครับฉะนั้นความละเอียดและความรอบคอบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอีกด้วย ฉะนั้นแล้วนะครับความปรารถนาของชาวหมูก็คือได้ตัวเลขทางการเงินที่มันถูกต้อง ทีเดียวจบนะครับไม่ต้องมายืดเยื้อเสียเวลาอีกนั่นเอง มาดูในมุมการงานกันบ้างนะครับการงานของชาวหมู ย่อมหนีไม่พ้นในเรื่องของงานที่มีความสนุกสนานไม่น่าเบื่อไม่จำเจนะครับและมีความสามารถในการที่จะทำงานหลายตัวได้ในเวลาเดียวกันอีกด้วยนะครับนี่แหละครับคือความสามารถของชาวหมูซึ่งชาวหมูนั้นไม่ชอบจับงานอยู่ตัวเดียว ถ้าถามว่าชาวหมูทำได้ดีขนาดไหนคำตอบก็คือชาวหมูทำได้ดีนะครับตราบเท่าที่ชาวหมูยังไม่รู้สึกเบื่อแต่ประการใด ซึ่งหากชาวหมูทำงานแล้วสนุกสนานกับมันก็จะทำมันได้ดีและทำได้อย่างเต็มที่แบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยแต่ถ้างานอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้ว่าจะเงินดีก็ตามแต่ถ้าชาวหมูรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ใช่หรือเริ่มเบื่อหน่ายเนี่ย ชาวหมูก็พร้อมที่จะทิ้งหรือโยนงานให้คนอื่นมากกว่าปกติอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาในความต้องการของชาวหมูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ ชาวหมูปรารถนาที่จะทำงานโดยการดีลงานกับสาธารณชน หมู่มากนี่เองนะครับและเป็น big project ระดับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับชาวหมูไม่ชอบที่จะเป็นแบบโปรเจกต์เล็กๆยิ่งเป็นงานระดับอินเตอร์เกี่ยวพันกับชาวต่างชาติด้วยยิ่งดียิ่งชอบ ตรงนี้คือความปรารถนาในส่วนลึกของชาวหมูนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวหมู ด้วยชาวหมูนั้นนะครับมักจะมีความรักแบบหัวสมัยใหม่ความรักต้องมีความยืดหยุ่นสูงๆเนี่ยและต้องไม่แบบ เป็นประเภทแบบไม่ถือยศไม่ถือยา เป็นกันเองแบบสบายๆนะครับฉะนั้นเรื่องของการแต่งตัวเพื่อจะดึงดูดทางเพศเนี่ยเพื่อจะดึงดูดเรื่องของความรักให้มันดีเนี่ยจึงต้องเป็นแนวแบบทันสมัยสมัยใหม่ modern ดูไม่ตกยุคนะครับจึงจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนั่นเอง อีกทั้งนะครับคุณนั้นความรักของคุณนั้นนะครับมักจะเป็นประเภทแบบต้องเอาใจเก่งนะครับเข้าใจในความเป็นเรียกว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณมีการปรับอารมณ์นะครับรวมถึงปรับสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อให้เข้ากับคนรักของคุณได้ดีแล้วเนี่ยความรักของคุณก็ยังคงดีอยู่อีกด้วยด้วยชาวกุนนั้นนะครับมักจะมีโชคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมกันนั่นเอง จึงทำให้นะครับความสามารถในการปฏิสัมพันธ์เพื่อทำให้อีกฝ่ายลุ่มหลงหรือหลงเสน่ห์ในตัวคุณอย่างตลอดเวลานะครับและไม่เกิดความเบื่อหน่ายจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธภาพของความรักของคุณกับคุณแฟนของคุณนั่นเอง ซึ่งคุณชาวหมูก็มีเทคนิคลีลารวมถึงวิธีการมัดใจคุณแฟนของคุณดีอยู่แล้ว ฉะนั้นความรักของคุณชาวหมู ก็มักจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับและต้องพยายามทำให้ เกิดบรรยากาศแห่งความรักที่มันดูน่าตื่นเต้นและเหมือนมีการผจญภัยอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ส่วนความรักในความปรารถนาของคุณชาวหมูคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากมีความรักที่มันหวานชื่นอยู่ตลอด เป็นความรักยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งต้องมีความ สนุกสนานตื่นเต้น และไม่น่าเบื่อ และเป็นความรักที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันและที่สำคัญนะครับอยู่ด้วยกันแล้วมีเงินใช้ไม่ขาดมืออีกด้วย ในมุมคนในสังคมมักมองคุณอย่างไรพวกเขามักจะมองชาวหมูว่า คุณนั้นมีความสามารถในการทำงาน ร่วมกับคนอื่นได้ดีมากๆนะครับทำงานกับหุ้นส่วนได้ดีหรือทำงานกับสังคมได้ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าคุณเป็นประเภทแบบสาวสังคม หรือหนุ่มสังคมจ๋านั่นเอง และไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังมองว่าคุณนั้นมีความรักความยุติธรรมและความถูกต้อง และมีความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงสูงอีกด้วยถือว่าพวกเขาเหล่านั้นมองคุณในแง่บวกมากๆมาดูในมุมถัดไปในมุมโอกาสและโชคลาภของชาวกุนนั้นคืออะไร คุณนั้นโชคดีที่มีคนอุปถัมภ์คุณ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือการงาน ทำให้คุณใช้ชีวิต ได้อย่างสบายๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือนั่นเองนะครับคนที่อุปถัมภ์คุณนั้นอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ หรือไม่ก็คุณแฟนของคุณประมาณนั้นนั่นเอง มาดูในมุมดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวปีกุนในช่วงเวลานี้ก็คือเลข 1 และเลข 6 ส่วนบทสรุปสำหรับชาวปีนักษัตรกุนในช่วงเวลานี้ก็คือ เปรียบเลยว่าเป็นหมูที่ผู้สูงศักดิ์เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี จึงมีชีวิตที่สุขสบายไร้กังวล หากรับราชการ หรืองานอาสาเจ้านายเนี่ย มีโอกาสได้ดีเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนอาชีพพวกค้าขายทำสวนทำไร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรกุนพยากรณ์ดูดวงช่วง 14 ธันวาคมถึง 13 มกราคม 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ